สวัสดีครับผมออกไปหาคนกินเที่ยวครับวันนี้ เมนู หลังเลิกงานครับ เนี่ยหลังจากที่เมื่อวานนะครับผม <coughs> เกิดดราม่าเกี่ยวกับปลานี่แหละผมว่าปลาตัวใหญ่มากเลยเต็มซึ้งเลยนะเนี่ย เอ่อ ปลาไซโลครับประมาณก็ประมาณนี้นะนี่เต็มซึ้งเลยจริงๆครับ ก็ ตัวใหญ่พอสมควรนะ แต่ก็ยังเป็นดราม่าจนได้ <laughs> ไม่เป็นไรครับเราเป็นพ่อค้า ก็ ต้องยอมไปบางทีก็ ถ้าเกิดว่าคนนั้นทักมาอีกผมก็จะไม่ขายให้เขาแหละ อันนี้นึ่งครับเดี๋ยวผม ใส่ซอสนะ ใส่ ผงปรุงรสลงไปครับแล้วก็ตามด้วยบวบนะครับ บวบนี่จะสุกช้าหน่อย ก็จะประมาณสุก น่าจะพร้อมปลานี่แหละครับ ผักที่เหลือก็นี่ผมเตรียมไว้แล้วก็จะมี โหระพานะครับผักกาดขาว ก็มีแค่นี้ครับผักกาดขาวกับโหระพานี่ก็คือ เอ่อเอามาแกล้มกับปลาเผานะครับให้ลูกค้าไป อ่าเดี๋ยววันนี้ทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับผม น้ำจิ้มแจ่วปลาร้า นัวๆมารอชิมกันเลยครับผม นี่ครับระหว่างปลารอปลาสุกนะ ก็ คั่วพริกกระเทียม หอมแดงรอได้เลยครับ เดี๋ยวเราเอามาโขลก รวมกันนะแล้วก็ ใส่ปลาร้าใครจะชอบน้ำปลาร้าหรือต่อนปลาร้า แล้วแต่เลยครับ ปรุงเครื่อง แต่เราต้องต้องไปคั่วให้หอมหอมหอมก่อนครับ ประมาณนี้ครับผมโขลกรวมกันเลยถ้ามีแมงดาหน่อยนะโอ้โหผมว่าสุดยอดเลยนะเนี่ย ผ่านไปประมาณยี่สิบห้านาทีครับครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ ปลาเราก็สุกไปเรียบร้อยแล้วครับ บวบก็สุกแล้ว โอ้ อะ ใส่ ผักกาดขาวนะ ลงไปหน่อยหนึ่ง นี่ จริงๆถ้ามีใครมีใบแมงลักนะใส่ใบแมงลักก็ได้ครับ โหระพาก็ก็จะหอมครับผม คราวนี้ปิดไฟอีกครั้งหนึ่ง พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับผม ขอโทษครับ ที่ดังปกปักปกปัก อันนี้ ไม่ใช่ มีช่างมาซ่อมหลังคานะฝนตกครับผม ผมใช้เมทัลชีทครับ หลังคาครัว เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องละ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมน้ำจิ้มแจ่วปลาร้า อุ้ยมาเป็นตอนๆเลย อร่อยแน่นอนไปดูปลากันคราวนี้ ว้าว เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม นี่ครับ โอ้ เนื้อปลาฉ่ำๆอิ่มอร่อยครับ หลังเลิกงานเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยว สวัสดีครับ